ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า เวลานี้ลูกกำลังรู้สึกหวาดกลัวสงสัย และหวั่นไหวต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ ความเชื่อของลูกนั้นมีน้อยเหลือเกิน ขอพระองค์ประทานความเชื่อให้แก่ลูก เพื่อลูกจะสามารถยืนหยัดต่อสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นคง และสิ้นความสงสัยใดๆ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อหกกล่าวว่า แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเล ซึ่งถูกลมพัดซัดไปมา ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดช่วยให้ลูกมีความเชื่อ และวางใจพระองค์ในทุกสถานการณ์ อย่างสิ้นสุดใจได้อย่างแท้จริง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน